สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีทางเมลเบิร์นออสเตรเลียค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมาเฮ็ดปลาร้าบองค่ะพี่น้อง ไปใส่ห่อข้าวไปทำงานจ้ะ ปลาร้าปลากระดีค่ะพี่น้อง ใบมะกรูดจ้ะ ตะไคร้ หัวหอมค่ะพี่น้อง แล้วก็มีกระเทียมค่ะพี่น้อง พริกป่นเฮาค่ะพี่น้อง มาจ้ะ มาลงมือทำค่ะพี่น้อง บาดนี้ข่อยบ่ตำเด้พี่น้อง ข่อยสิปั่นเอาจ้ะ ข่อยขี้คร้านตำพี่น้อง ปั่นมันจั่งอันละเอียดดีค่ะพี่น้อง มันจั่งนุ่มค่ะพี่น้อง ตำก็ได้จ้ะ ปั่นก็ได้ค่ะพี่น้อง ใส่นี่ค่ะ ใส่ใบมะกรูดไปจ้ะ ไคร้ไปจ้ะ ตะไคร้สับพี่น้อง บ่มีข่าใส่ดอกจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ ใส่ไปค่ะ หัวหอมสองหัวค่ะพี่น้อง กระเทียมสองสามกีบค่ะพี่น้อง ปั่นเคี่ยงก่อนจ้ะ ดีจ้ะ ใส่บักพริกไปจ้ะ คนก่อนจ้ะ มันลงไปก่อนค่ะพี่น้อง มันแล่นขึ้นมาจ้ะ ปลาร้าสับค่ะพี่น้อง ข่อยซื้อมาค่ะพี่น้อง เพิ่นสับมาให้เรียบร้อยแล้วจ้ะ ปลาร้าปลากระดีค่ะ นุ่มดีดีเลยพี่น้อง จะใส่หมดเลย หอมขนาดพี่น้องเอ้ย แมงวันก็เริ่มกวนจ้ะ ข่อยสิใส่น้ำตาลจักหน่อยเด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่าปลาร้ามันอยากเค็มจักหน่อยจ้ะ แล้วก็ผงนัวหน่อยหนึ่งค่ะพี่น้อง ตามชอบเด้อค่ะเด้อ ข่อยใส่น้ำตาลลงไปพี่น้อง กับผงนัวจ้ะ ปั่นมาดิพี่น้อง นุ่มๆเลยค่ะพี่น้อง นุ่มดีดีเลยจ้ะ ถ้าเฮาปั่นพี่น้อง ปลาร้านี่ ข่อยมีแต่ปั่นเลยจ้ะ ข่อยบ่ค่อยตำหรอกจ้ะ ถ้าตำหน่อยๆ ข่อยตำอยู่ อันนี้มันหลายค่ะพี่น้อง ข่อยขี้คร้านตำจ้ะ นี่ค่ะพี่น้อง นุ่มๆเลยจ้ะ ข่อยตักออกก่อน นี่จ้าพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่หมู่เจ้าว่า เอาข้าวมาต้วยค่ะพี่น้อง ไว้แต่ใส่ห่อข้าวไปทำงานค่ะพี่น้อง ถ้ามักคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แหน่เด้อค่ะพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อไปค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ ผู้ใดติดตามแล้วก็ขอบคุณหลายๆจ้า สวัสดีจ้า